สำหรับคู่รักคู่นี้ค่ะบอกเลยว่ากระแสก็ยังดีไม่แผ่วเลยนะคะคนนี้ผู้หญิงอ่ะเขาสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันทุกวันสำหรับพี่พรน้องเวฟนะคะคู่รักต่างวัยที่มีการออกมาประกาศข่าวดีลั่น เฟซบุ๊ก เลยค่ะต้อนรับสมาชิกใหม่งานนี้ทำเอาแฟนคลับเนี่ยแห่คอมเมนต์เพียบจริงๆคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหล่าบรรดาโซเชียลให้ความสนใจสำหรับคู่รักต่างวัยที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์นะคะทั้งคู่นั้นเนี่ยแจ้งเกิดมาจากทาง TikTok นี่แหละค่ะสำหรับน้องเวฟแล้วก็พี่พรโดยคู่รักคู่นี้ค่ะต้องบอกเลยว่าหลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องในโซเชียลค่ะเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยมีอายุห่างกันมากถึงสี่สิบปีคุณผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่พรแล้วก็น้องเวฟเนาะคู่รักต่างวัยคู่นี้จับมือฟันฝ่าอุปสรรคที่หลายๆคนบอกว่ายังไงก็ไปไม่รอดเกาะกระแสอยากดังนู่นนั่นนี่เขาก็เลยทำเซอร์ไพรส์ด้วยการซื้อรถคันใหม่ให้กับครอบครัวนะคะแล้วไม่พอค่ะมีการไปสักเป็นชื่อของกันและกันไว้ที่แขนด้วยอ่ะแต่แล้วล่าสุดค่ะทั้งคู่เนี่ยออกมาประกาศข่าวดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะเป็นภาพของน้องเวฟแล้วก็พี่พรยืนคู่กันมีที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีดด้วยพร้อมกับมีการระบุข้อความไว้ด้วยว่าแล้ววันนี้ก็มาถึงไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากโพสต์ดังกล่าวคุณผู้ชมได้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะเหล่าแฟนคลับตกอกตกใจสิคะฮือฮากันสนั่นโซเชียลเลยค่ะโอ้โหออกมาโพสต์แบบนี้แน่นอนคิดเป็นอื่นเป็นไกลไม่ได้ก่อนที่ทางด้านของน้องเวฟเนี่ยจะออกมาเฉลยคุณผู้ชมบอกว่านี่ครับลูกของผมคลอดแล้วเป็นภาพของน้องเวฟแล้วก็พี่พรอุ้มน้องหมาอยู่นั่นเองค่ะโอ้ยน้องเวฟเล่นทำเอาตกอกตกใจกันเลยทีเดียวค่ะหลายๆคนก็แบบลุ้นลุ้นนะคะอยากจะแบบเออบางคนก็เชียร์เหมือนกันอยากจะให้คู่นี้มี baby ไวๆคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าน้องเนี่ยชอบหยอกให้ตกใจนะคะเขามีลูกหมาเพิ่มขึ้นใหม่นั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม